หวังอี้ป๋อประเดิมแข่งสี่ล้อสวยขึ้นโพเดียม หลังเข้าเส้นชัยเป็นที่สอง จี ที Sprint Challenge จี ที เอส ซี Race วัน หลังจากที่หวังอี้ป๋อดารานักแสดงหนุ่มชาวจีนสุดฮอตนะคะ ได้ประเดิมแข่งรถครั้งแรก ในการแข่งขัน จี ที Sprint Challenge จี ที เอส ซี ในรอบสุดท้ายณจูไห่อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ กับทีม Yuno Racing Team ในหมวด จี ที ที โดยจะขับรถรุ่น Audi อาร์ เอท แอล เอ็ม เอส จี ที ที Evo ทู หมายเลข แปดสิบห้า ค่ะ โดยช่วงเช้านะคะก็เป็นการแข่งขัน Qualify วัน โดยทีม Yuno Racing Team โดยได้ส่งเอ็ดเดอรี่ฟงลงประลองความเร็วปรากฏว่า เอ็ดเดอรี่ฟง Qualify จบอันดับหนึ่ง ทำให้ Yuno Racing Team ได้ออกสตาร์ท grid หนึ่ง ในการแข่งขัน Race วัน โดยเอ็ดเดอรี่ฟงจะเริ่มแข่งก่อน ส่วนหวังอี้ป๋อจะลงแข่งเป็นคนที่สอง ผลปรากฏว่า Yuno Racing Team รักษาอันดับหนึ่งได้จนเกือบครบเวลาค่ะ แต่ตอนที่เหลือ ห้า นาทีสุดท้ายนะคะ ก็โดนเย่หงลี่หมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด แซงขึ้นที่หนึ่ง แถมมีจังหวะเกือบถูกแซงจนหล่นไปอยู่ที่สาม แต่หวังอี้ป๋อก็ปิดลายได้ดี ทำให้จบที่สองได้ในที่สุดค่ะ